ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ທູບແລະທ່ານຜູ້ເຟສທັงหลาย มื้อนี้ LongLongSay ຈະມາເວົ້າພາສາສະເປນ ຣີວິວ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ວ່າ ຢູ່ໃສແລະກໍທີ່ຕັ້ງຢູ່ບ່ອນໃດຂອງ India ໄປຊົມກັນເລີຍ นี่คือ Wat Lao Buddhagaya international นะครับ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ສ້າງເສັດແລ້ວໃນປີ ສອງພັນສິບ ປະມານນັ້ນລະ ຖ້າຈື່ບໍ່ຜິດ ອັນນີ້ກໍຄືຫໍກອງທີ່ສ້າງແລ້ວແນ່ບໍ່ແລ້ວແນ່ປານໃດ ແລ້ວແຫຼະຫາກແຕ່ວ່າບໍ່ມີກອງຊື່ໆ ອັນນີ້ກໍຄືທາງເຂົ້າ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ແງວ ນີ້ເປັນພາສາຂອມເນາະກັບຫຼັງ ຖ້າເຮົາໄລ່ແຕ່ທາງເຂົ້າມາກັບທາງພຸ້ນ ຫັນມາວືບ ທີ່ເຫັນທາງຂ້າງອັນນີ້ກໍຄື Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ທາງຫຼັງນັ້ນແມ່ນຕຶກເຮືອນຄົນຊື່ໆ ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ທູບແລະທ່ານຜູ້ເຟສ ມື້ນີ້ເຮົາຈະມາຣີວິວ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັงจะเดินทางไป Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ທາງຫຼັງຂະນ້ອຍແມ່ນ Wat Lao Buddhagaya คจาคจาคจาจะพุทธพุทธพุทธตะยาเนาะ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ທີ່ແນມເຫັນແຕ່ໄກໆ ດຽວເຮົາຈະຍ່າງໄປປະມານ ຮ້ອຍ ກິໂລແມັດ ວ່າ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດຈະເປັນແນວໃດ ນີ້ຄື Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ຍາມທ່ຽງແລງໆ ທີ່ຖ້າເຮົາເຂົ້າມາຈາກຖະໜົນ Route Institute ມັນຈະມາທາງນີ້ ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປນັ້ນກໍແມ່ນໄປ Wat Lao Buddhagaya ນານາຊາດ ແລ້ວກໍໄປສຸດຊອຍກໍແມ່ນວັດໄທມະຄົດ ດຽວເຮົາຈະຍ່າງໄປເລີຍ ອັນນີ້ກໍແມ່ນບັນຍາກາດຫຼັງໂຄວິດເນາະ ໂຄວິດ ສິບເກົ້າ ເຖິງວ່າ India ຈະຕິດເປັນອັນດັບສາມຂອງໂລກ ກໍຍັງບໍ່ຊ້ຳ ບໍ່ຊ້ຳອາເມລິກາກັບບຣາຊິວເນາະ ທີ່ເຂົາກຳລັງຮິດກັນຢູ່ ແຕ່ India ຕິດຢູ່ ແຕ່ວ່າເຂົາກໍປົວກັນໄດ້ ມັນ ມັນເປັນໂລກທີ່ບໍ່ໄດ້ເຮັດໃຫ້ຄົນຢ້ານກົວ ອັນນີ້ກໍເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງທີ່ເພິ່ນມາຊື້ປະຈຳເນາະ ແດດແດດ เขาก็สิงงมันมาถ่ายอย่างแถวนี้ โอ้งามงามงามดอกไม้งาม ดอกหญ้าแถวนั้นงามหลาย อันนี้ก็คือทางหน้าวัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์ อันนี้ต้นหมากสีดาที่อินเดีย นกเอี้ยง อันนี้ต้นหมากกระทันน้อย อันนี้ก็แม่นทาง ที่จากทางแยก รูทเนาะ เข้ามา อันนี้ก็เป็นร้านขายเครื่องอีก เฮือนหลังนี้แหละที่ติดโควิดเนาะ อ่า เราซื้ออย่างเนาะเชนุนี่แหละ เจ้าของร้านอะไร แต่กี้สิบ่มีบ้านเฮือนหลายปานนี้ สี่ห้าปีหลังที่ขาน้อยมาทำอิฐเนาะ แปลนหมดแถวนี้ เดี๋ยวนี้เฮือนซ่านบ้านช่องมาปลูกเต็มหมดแล้ว อันนี้ก็สิเป็นอีกร้านค้าร้านหนึ่ง อินเดียจะใช้แต่รถไฟฟ้าเนาะ ถังขี้เหงื่อที่เต็ม แต่ว่าเทศบาลเพิ่นยังบ่มาเก็บ เป็นเดือนเพื่อถึงเก็บเทื่อหนึ่ง ลงทุนไปย่างมาแต่หน้าวัดผู้ใดนี่นะ นี่คือวัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์ที่เฮาแนมเห็นทางหลัง เดี๋ยวจะไปรีวิวทุกซอกทุกมุม อันนี้บ่แม่นรถวัดเด้อ รถจักรถไผบ่จักมาตักมาจอดนี่ เข้ามาภายในเราก็จะเห็นเป็นตึก ยาว นี่หอของก็เป็นห้องน้ำเก่า เป็นห้องน้ำใหม่ที่สร้างใหม่ เขาจะขึ้นหอกองเป็นที่แรก มีแต่ขี้นกเนาะเป็นธรรมดาเลยขี้นก นกหลายอินเดีย เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายอยู่ตรงหน้าอีก อันนี้ก็มุ้ง มุ้งเก่าที่ผสมขี้นก อันนี้ก็เป็นบ่อนอยู่ของนก อันนี้คือเครื่องเฮ็ดกาแฟที่เอาสตาร์บัคใส่ นี่เอาอันนี้ป้อนเข้าไปทางในนี่ อันนี้นะฮะเป็นแหลมๆนะ ແລ້ວມັນກໍງັບແຊບລົງ ແລ້ວມັນກໍຕືດລົງ ກໍຊິລົງມາແຕ່ກາເຟແລ້ວເຮົາກໍເຕີມເອົາເອງ ເຄື່ອງນີ້ແຫຼະ ที่มันตายแล้ว แต่ก็มาเป็นบ่อนหยองของนก นี่ก็บ่อนเก็บเครื่อง นั่นก็เปื้อนไปโดยขี้นกทางนั้น นี่การบรรยากาศวิวทางข้างวัดหน้าวัด ตอนนี้กับอินเดียอยู่ในช่วงล็อกดาวน์แต่ว่าก็เดินทางไปได้ในเมืองแถวๆนี้ก็เดินทางได้สบายอยู่ แต่ก็ต้องรักษาตัวเองเนาะ เดี๋ยวนี้เต็มไปด้วยเฮือนซ่านบ้านซ่อง มีตึกหลายแล้วแต่กี้สิบ่เห็นหลายปานนี้ ที่เราแนมเห็นไปไกลๆพุ่นละเดี๋ยวจะให้ไปเบิ่งสันซีว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ทางนั้น แล้วก็วัดพระพุทธเจ้าไดบุสุ วัดญี่ปุ่น วัดทิเบต เดี๋ยวเพิ่นเปิดคักๆก็ยังสิไปหาถ่ายให้เบิ่งคักๆนี่ก็บรรยากาศเสร็จสิสี่โมงละครูบาอาจารย์เพิ่นสิไหว้พระสวดมนต์แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปถ่ายก่อนบ่บ่เอาหยัง I think you will go outside. อันนี้ก็เขาเข้ามาทางในแล้วครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิปลูกม่านบาลีเนาะม่านบาลีหรือว่าเขาเอิ้นว่าหนวดฤาษีบ่เป็นอย่างนี้นะ เป็นม่านบาลียามมันยาวมันก็สิตกมางามๆแต่ว่าเราตัดออกแล้ว มันหก หูกวาง เข้ามาก็สิเห็นลวดลายลาวเฮา Welcome to Wat Lao Buddhagaya International เป็นหอสันเนาะ Dining Hall แต่ก็อันนี้ก็สิเป็นพุทธสีมาที่เราแนมเห็นทางไกลๆ ทางในก็สิเป็นพระพุทธรูปเป็นทั้งพุทธสีมาแล้วก็เป็นทั้งศาลาโรงธรรมในบ่อนเดียว เพราะว่าเพิ่นมีขีดจำกัด แต่เพิ่นก็วางศิลาจารึกไว้แล้ว ว่าเป็นสีมาเนาะลูกนิมิตอยู่นี่สี่บ่อนห้าบ่อนเนาะเพิ่นก็วางไว้หมดแล้วเพิ่นก็สิขีดครอบไว้ นั่นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิเป็นศาลาโรงธรรมบ่อนเพิ่นเฮ็ดกิจวัตรประจำวันเนาะไหว้พระสวดมนต์เช้าแลง แต่กับผาผนังเพิ่นก็สิมีลุมพินีบ่อนพระพุทธเจ้าประสูติพุทธคยาบ่อนพระพุทธเจ้าตรัสรู้อันนี้คือเสริมคืออ่าเชตวันบ่อนพระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงแสดง แสดงเทศนาหรือว่าเพิ่นแสดงธรรมหลายที่สุดเนาะอยู่นี่หรือว่าเพิ่นจำพรรษาดนที่สุด ค่ะ อันนี้เป็นคนลาวเฮาแต้มแต่ว่าอันนี้เป็นคนอินเดีย อินเดียกระทั่งอรุณจันทร์ทางอาสัมเนาะเป็นอาเจอาเบอาเจแต้ม เป็น อ่าไอ้น้องทั้งถ้ำเนาะเพิ่นเป็นคนอรุณจันทร์จักมา เพิ่นก็มีฝีมือทางการแต้มฮู อันนี้เป็น ไอ้ค่ำเนาะไอ้สายค่ำแต้มแต่เพิ่นมาสร้างวัดนำครูบาอาจารย์ทำอิฐพุ่นละ อันนี้ก็แม่นพระบาง พระบางที่ครูบาอาจารย์เพิ่นมีสดา ญาติโยมเพิ่นถวายมา ก็มีมูลค่าหลายเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดตู้แก้ว ประคบไว้ อันนี้ก็วัดเวฬุวัน อยู่ราชคฤห์เนาะ ต่อมาก็ บ่อนเพิ่นแสดงปฐมเทศนาอยู่สารนาถ พาราณสี สารนาถ อันนี้ก็บ่อนเพิ่น ปรินิพพานอยู่ สารวโนทยาน อ่ากุสินาราเนาะ อันนี้ก็เป็น บรรยากาศรวมๆอยู่ในศาลาโฮงธรรมหรือว่าพุทธสีมา ประตูนี้เอามาจาก บ้านเฮาเนาะเอามาจากเมืองไทยไหมนี่ มาจากเมืองลาวเมืองไทยพุ่นแหละ เอามาทางกำปั้นแล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนเติบเพื่อสิมาฮอดแล้วก็แกะแกะมาจากบ้านเฮาพุ่นแหละนี่ ลายอันนี้แม่นลายมาจากนี่เด้ มันบ่เห็นคักเลย นี่ ลายลาวเฮา ลายอันนี้มาจาก เงินใบหนึ่งร้อยกีบนี่แหละ ถ้าจำบ่ผิดนะครูบาอาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นแกะมาจากแบบของเงินใบหนึ่งร้อยกีบบ้านเฮาเนาะ นี่แหละนางอัปสราบ่หรือมันนางอักษร ก็บ่แน่ใจ แล้วก็สิมีชื่อ ของ ผู้อุปถัมภ์ นี่ก็คือพุทธสีมาหรือว่า ศาลาโฮงธรรม ครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนภาษาลาวนำเนาะ นี่เป็นภาษาลาว ก็เป็นลาย ลายนูนติดผาผนัง ก็ จัดตั้งการจัดตั้งชาร์ตพระสงฆ์ที่จำพรรษาในแต่ละปี จะมารีวิว แต่โดนแล้วก็บ่ได้ถ่ายเลยก็สิมีพระพุทธรูป ที่แกะสลักด้วยหินหลายบ่อน หนึ่งสองสามสี่สี่องค์เนาะเพิ่นถวายพระเจ้าองค์ดำพระพุทธรูปใหญ่นะตะกี้ก็เป็นสีดำคือกันเพิ่นทาสีทองเคลือบ นี่ก็บรรยากาศ รวม นี่เพิ่นกระปลูก ว่านหางแค่หลายเติบ อยู่ทางหลังอีกหลายเติบ แล้วก็สิมีตึกทั้งข้างนะสร้างขึ้นมาใหม่ บังวิวหมด เราจะเข้ามาเบิ่งศาลาโฮงธรรมก่อน พระเพิ่นก็สิอยู่ชั้นเทิงชั้นหยังขึ้นไป เป็นแบบ many in one นะ มีหลายอย่าง อันนี้ก็โต๊ะของขน้อยอีก อันนี้ก็ศาลาโฮงธรรม เพื่อหากับปรับปรุงใหม่ มีกระจกเข้ามา เดี๋ยวขาน้อย จะพา อันนี้ก็ชาร์จเก่า ชาร์จของครูบาอาจารย์ ปีก่อน ปีหลัง แล้วก็มีปีล่าสุด เห็นแล้วแหละ แต่ว่าบ่ได้ปริ้น เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเบิ่ง ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ทางหลังก็สิมีเฮือนคนนี่ วัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์ทั้งหมดมีสี่ชั้น อันนี้ชั้นสองแล้ว เดี๋ยวได้มาเบิ่งชั้นสองก่อน เพิ่นก็ตากผ้าไว้เป็นธรรมดาเนาะ ก็สิเห็นวิวสูงของ อ่า ศาลาโฮงธรรม งามบ่ จะได้กับบุญห่อข้าวสลากเพิ่นก็สิถวายเป็นเฮ็ดสังฆทานไว้หลายหลายอยู่ สแปดบ่ละสแปด สแปดถัง สแปดสังฆทาน อันนี้ก็เป็นล็อกละห้าห้อง ชั้นละห้าห้อง ชั้นหนึ่งก็ห้าห้อง ชั้นสองก็ห้าห้อง ชั้นสามก็ห้าห้อง รวมเป็นข้างละสิบห้าห้อง พระเพิ่นก็อยู่เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องไป ช่วงนี้แม่นล็อกดาวน์เนาะ โควิดสิบเก้า ครูบาอาจารย์เพิ่นก็เลยบ่ค่อยหลายปานใด ปกติหลายเติบ นี่ก็เฮาขึ้นมาชั้นสามแล้ว ชั้นสามแล้วก็สิมีหลายห้องคือกัน ก็ห้าห้องทางนี้ ชั้นสามมีสิทธิพิเศษก็คือมีห้องครูบาอาจารย์เพิ่นโดยเฉพาะห้องเจ้าอาวาสเพิ่น อินเดียนี่ประตูนี่มันสิบ่ค่อยทนดอก ประตูไม้นี่บ่ทนปวกกินหมดตลอด แล้วก็แดดแห้งลมแห้งเข้ามามันก็สิเป็นลอกไปหมด ครับเพิ่นก็เปลี่ยนเป็นประตูยางก็พอได้ใช้เนาะ อินเดียส่วนหลายเขาสิใช้ประตูเหล็ก แต่ว่าประตูเหล็กมันก็สิใช้ทุนทรัพย์หลายมันก็ทางเทิงทางเข้าพุทธสีมาเนาะ เป็นโง่ โง่ แล้วก็อันนั้นก็เป็นหอ หอกองที่บ่มีกองเราบ่ได้ใช้เนาะ ตีแต่ค้องก็พอแห้งแล้วเพราะว่าคนอินเดียเขาก็บ่อยาก ต้องการเสียงรบกวนปานใดเขาบ่แม่นเมืองพุทธคือบ้านเฮาเนาะ อันนั้นก็เป็น อ่า ทุ่งนาที่ ครูบาอาจารย์เพิ่น ได้พาญาติโยมเฮ็ด อันนี้ก็ มุมชั้นชั้นสาม มันมีสองล็อกเนาะ Wat Lao Buddhagaya international มันยาวไปเลยคันแนมเห็นแต่ไก่ก็จะเห็นว่าเป็นยาวไปเลย ในล็อกนี้ก็มีห้าห้อง ล็อกนั้นก็ห้าห้อง เขาจะขึ้น แต่ละแต่ละชั้นก็สิมี ถังดับเพลิง ว่าเรื่องล็อกดาวน์ อินเดียนี่ ล็อกดาวน์มาตลอดแล้วก็หยุดล็อกหยุดล็อกหยุดล็อกติดแล้วก็ล็อก ถ้าติดอีกก็ล็อก แล้วก็จังน้อยเศร้าติดแล้วก็เปิด ติดแล้วก็ พักติดอีกแล้วหนึ่งล็อกอีก เขาจังน้อยเขียนหนังสือล็อกจังน้อยเขียนหนังสือเศร้าล็อกอยู่นั่นแหละ นี่ก็คือชั้นสี่ ชั้นสี่ของ Wat Lao Buddhagaya international นี่วิวงามนะ เขาจะให้เบิ่งทุ่งนาสันสันสูงทุ่งนามุมจากสันสูง นี่ บ้านเฮือนคน มีแต่อิฐมีแต่ปูนแดงๆนั่นนี่แหละ อยู่เมืองใหญ่คือกัน ถ้าแนมลงมาจากยนต์แห่งติก คือจอมปลวกคือบ่อนมดอยู่เนี่ยแหละ เขาสิมักอยู่กัน จูจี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 กันอยู่ได้อินเดียนะบ่คือบ้านเฮานะมักสันโดษ บ้านเฮานี่โอ้ยบ่ได้เป็นบ้านได้สิมาสร้างไกลๆกันต้องสร้างห่างๆกันไปหาสร้างอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเฮือนกัน บ่คืออินเดียอินเดียมักอยู่เป็นที่ซุ่มซนแออัด อันนี้ก็บรรยากาศ ก็ วัดวาอารามก็สิเป็นบ่อนอยู่ ของ นกเขานกเฮาหลายโตอยู่ แต่ก่อนเพิ่นสิมุงด้วย อิฐขอเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นบูรณะใหม่ โดยโดย ญาติโยมทางเมืองไทยเนาะแม่วาลี แล้วก็โยมดีนี่แล้วก็คณะของ ไต่สิกขาจากเมืองไทยเป็นผู้ สนับสนุนหลักเนาะเป็นผู้อุปถัมภ์หลักในการบูรณะหลังคา แล้วแล้วเป็นอลูซิงค์หมดเลย แต่เพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดปันลมคัก กะน้ำก็ยังพัดอยู่ธรรมดา ก็ยังดีกว่าแต่กี้แต่กี้รั่วอยู่บ่ได้เลยเดี๋ยวนี้อยู่ได้ นี่ก็เป็นถังน้ำร้อนยามหนาวเพิ่นก็สิใช้นะ อันนี้ก็คือชั้นสี่เป็นประตูเหล็กหมด ประตูเหล็กนี่สิทนเลยล่ะ อันนี้ก็จะมาถ่ายรีวิว วัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์ แบบทุกสันทุกซอกทุกมุม ที่หลายคนบ่เคยฮู้มาก่อน นี่ก็เป็นเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ต ที่มือมามือบ่มา นี่ก็วิว ตอนนั้นหลายคนก็สิเห็นเฮือนหลังนี้นะตอนพายุเข้าตอนวันวิสาขะ มันพัดนั่นเลยนะพัดหลังคาหลังเขียวๆสีฟ้านี่มาต่ำสายไฟนั่นโมแบงแตกเลยล้มอุยุอะยะแถวนี้นี่เสาไฟยังบ่ทันเอามือหนีซ้ำยังบ่ทันเอาหนีเลยเสาไฟตอนน่ะสองเสาไฟนะเพราะว่าเขาหากระบูรณะเขาหากระตั้งใหม่เนาะตะกี้เฮาต่อมาจากทางนี้บัดนี้ย้ายมาทางนี้นะมันมันสิบังรถเมล์ยามทัวร์มาเนาะยามคณะญาติโยมเพิ่นมาเที่ยวสีสีสังเวชนียสถาน อันนั้นก็ทุ่งนาเข้าเดี๋ยวจากมื้อมีโอกาสสิไปหาถ่ายบรรยากาศทางทุ่งนาแถวนั้นนี่ก็ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆก่อน นี่หลายคนก็เคยอยู่เนาะห้องนี้ไผเคยมาวัดลาวพุทธคยานานาสาร <laughs> วัดลาววัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์นาสารเนี่ยโอ้มีกระต่าย เอากระต่ายมาเลี้ยงอยู่นี่โอ้สะพอจังบ่เห็นจากมันขี้มันเหี่ยวใส่มันละนี่คือกระต่าย ที่มันมาวัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์เองนะเราบ่ได้ไปหาใส่อันนี้ค่ะบรรยากาศ นี่เนาะแต่เป็นตกทางนั้นเฮือนตะกี้น้อยๆหนึ่งเดี๋ยวนี้รวยแล้วเฮือนสร้างตีเล็กเฮือนสร้างตีเล็กขวัญใจทิศนุช <laughs> ฝากทักทายสบายดีครูบาอาจารย์ทุกคู่ทุกคน ห้องนี้ หลายองค์อาจจะเคยอยู่เนาะเป็นห้องสุดท้าย ที่วิวดีที่สุดในวัดลาวพุทธคยานานาศาสตร์ชั้นสี่แล้วก็แนมเห็นทุ่งนาสามร้อยหกสิบแปดองศาพุ่นละบ่ได้ว่าแต่หกสิบทางหลังก็สิมีวิว ทางหลังนี่คือสิแม่นขวัญใจทิศนุชเนาะ <laughs> ตะกี้เป็นหลังน้อยๆเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วรวยเดี๋ยวนี้นะนักท่องเที่ยวมาเที่ยวอินเดียหลายส้มไซทรัพยากรส้มไซสินค้าของเขาหลาย พากันรวยเมื่อแหละคนอินเดีย บัดนี้คนลาวเฮาหรือว่าผู้ที่มาเที่ยวอินเดียเฮ็ดหยังบัดนี้ทุกข์ละบ่บ่มีเงิน ธุรกิจก็บ่เดินในแห้งเต็ก หามาเบิ่งต่อทางนี้ อันนี้แม่น ยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะแต่ก็เฮาก็บ่ได้ใช้มันบ่จำเป็นต้องได้ใช้ ห้องนี้กลายเป็นห้องเก็บของ ปกติ ชั้นสี่เนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้องไหว้พระสูตรมนต์เนาะเพราะว่าเพิ่นสิให้พระเฮาอยู่ชั้นสี่เต็มหมด เป็นห้องเก็บของเสย สิเป็นบ่อนตั้งพระเป็นเป็นฐานพระพุทธรูปเนาะเพิ่นสิตั้งพระพุทธรูปไว้นี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นห้องไหว้พระ แต่ก็ บ่ได้เป็นคือดังคิดเนาะ เพราะว่ามันรั่วตะกี้มันรั่วแล้วเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเลย ก็เป็นห้องเก็บของไป เพราะว่าพระเพิ่นสิให้ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นพักอยู่ชั้นเทิงเบิดชั้นสี่ ทุกๆห้อง แต่ก็มันรั่วตอนนั้นเนาะเพิ่นก็เลยบ่ได้พักเลย ก็สิ เป็นดังที่เห็น อันนี้ก็ มุงด้วยอลูซิงค์หรือว่าสังกะสี ที่ คดงอได้ เดี๋ยวเราจะลงก่อน สิไปพาเบิ่งทุ่งนา Wat Lao Buddhagaya international ที่เราเห็นมุมสูงเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะตีค้อง ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย เหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย นี่คือทุ่งนา ที่อยู่หน้า Wat Lao Buddhagaya international ซึ่งฝนบ่ตกมาแล้วสองสามมื้อ มันก็สิแห้งแนวนี้เป็นธรรมดา ในกับบรรยากาศ ยามแลง เสียงนกเสียงหนู แต่ละมื้อก็เห็น นกไก่นามาหลายอยู่ได้ นกไก่นากับนก นกกวักบ่นกอย่างนี้ล่ะ กวักกวักกวักเนี่ย คือมีห้อยตีนเนี่ย ห้อยตีนเฮ็ดหยังวะเนี่ย ผีปอบมาหากินกบบ่วะ มีหูหนูอีก กระโปกต้นมะกล้วยอ้อมข้าง สิมีงัวครับเลี้ยงอ้อมข้าง นี่ก็บรรยากาศยามแลง ก็ได้ยิน นกเอี้ยง นกหลายชนิดฮ้อง คือบ้านเฮาเลยนะ ดิน ดินดำน้ำซุ่ม ปลูกหยังกะ กะดีกะงามคือกัน อันนี้ทางหน้า วิวทางหน้า วิวทางหลังบ่งามเนาะ เพราะว่ามีเฮือนคนปลูกตันไว้แล้ว แฮ่งสูงกว่า สูงกว่าฮอดวัดแล้วนะเดี๋ยวนี้นะเฮือนเขานะ ผักบงอะพอได้กินหลายอยู่ มีกบ แต่ว่ากบอินเดียเนี่ยสิบ่ตีระฆังตีฆ้องว่ะ กบอินเดียนี่สิบ่ใหญ่คือกบบ้านเฮาเขียดใหญ่กว่า คางคากนี่ใหญ่ นกหนูก็ตั้งแต่เฮ็ดนาตั้งแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็มาหลายแต่กี้บ่ค่อยมี แห้งแล้งนะบ่ค่อยมีต้นไม้หลายแต่แต่กี้ บัดนี้ตั้งแต่ทางวัดเพิ่นเช่าดินนี่นะ เช่าแล้วเพิ่นก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกต้นไม้ ใส่หลายก็ นกหนูก็มาอาศัยอยู่หลาย ตอนนี้ก็เวลา ห้าโมงครึ่งเนาะประมาณห้าโมงครึ่งแล้วเพิ่นก็ ตีฆ้อง ไหว้พระสวดมนต์ นี่ก็ เป็นบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ รีวิว Wat Lao Buddhagaya international ขน้อยก็เป็นสังกะรีอยู่นี่แหละไผมาก็สิเห็นมานะ คันบ่เห็นก็แปลว่านอนยังบ่ตื่น เดี๋ยว ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันน้อยหน่อยได้ล่ะ ก็จะลืมคอมเมนต์อยากให้ไปรีวิวอย่าง เดี๋ยวธนาสิพาไปเที่ยว วัดนานาศาสตร์ถ้าเพิ่นเปิดแล้วได้ แต่ตอนนี้ยังบ่เปิด ว้ายงูงู บ้าละ ตรงหน้าเดียว ฮอดเวลา เก็บเกี่ยวพอแล้วจังถ่ายอีก ตอน เพิ่นดำถ่ายแล้วเอาลงเพจวัดเด้อไปติดตามเพจวัดเนี่ยเด้อ Wat Lao Buddhagaya international YouTube กะวัดลาวอินเตอร์ เดี๋ยวก็สิมี อ่านพระสูตรเนาะอ่านพระสูตรลง กับพยายามอ่านนั่นแหละ ลงอยู่ตลอดเดี๋ยวอย่าลืมไปกดติดตาม YouTube วัดและก็เพจวัดลาวเนี่ย สำนี้ก่อนสบายดี